ฝูงหงส์จะลงหนองหงทองจะเป็นกา เสือเพ่นจะเป็นหมาพยัคฆาจะลืมไพล พระฤาษีจะหนีถ้ำอันหนองน้ำจะแห้งไป ปฐพีจะเป็นไฟชลาลัยจะไร้ปลา พระอัคคีไม่มีแสงพระพรายแรงไม่พัดพา สกุณีเป็นสกุณากุมาราเป็นกุมารี ตามคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยได้กล่าวถึงการเสื่อมถอยของศาสนาพุทธไว้ เป็นลำดับขั้น เปรียบเสมือนสิ่งก่อสร้าง ที่ค่อยๆพังทลายลงมา จากฐานรากสู่ยอดสุด ถ้าหากว่าเราเข้าใจขั้นตอนเหล่านี้ก็จะเห็นความสำคัญ ของการรักษาแก่นแท้ของพุทธศาสนาไปนะครับ การเสื่อมสูญสิ้นสุด จะเกิดขึ้นตามลำดับก็คือ ลำดับที่หนึ่งพระปริยัติธรรมอันตรธาน ผู้คนจะไม่มี ความรู้ความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเลยนะครับนี่คือขั้นตอนแรกที่สุดและก็สำคัญที่สุดก็เพราะว่าพระปริยัติธรรมหมายถึงคำสอนและคัมภีร์ทั้งหมดนั่นคือพระไตรปิฎกที่เป็นเสมือนแผนที่ที่มีไว้สำหรับดูชี้ทางให้เราเดินไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องในยุคแรกๆผู้คนก็จะเริ่มที่จะลืมเลือน หลงลืมความหมายของคำสอนก่อน ไม่เข้าใจความหมาย แต่ก็จะยังท่องจำบทสวดมนต์ได้ เป็นนกแก้วนกขุนทองสวดไปแต่ก็ไม่เข้าใจเนื้อหา ต่อมาพระคัมภีร์จะค่อยๆหายไปหายไปทีละส่วนก็เริ่มจากยากที่สุด ก็คือพระอภิธรรมธรรมอันยิ่งธรรมอันลึกซึ้งธรรมที่ไม่ประกอบด้วยกาลด้วยเวลา ไม่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลก็คือพระอภิธรรมกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภยากตาธรรมา สิ่งที่เป็นบุญก็มีสิ่งที่เป็นบาปก็มี สิ่งที่เป็นกลางๆอยู่ก็มีนี่ลักษณะของพระอภิธรรม เป็นกุศลเป็นอกุศล แล้วก็ยังไม่เป็นกุศลยังไม่เป็นอกุศล ธรรมส่วนยากจะอันตรธาน จะสูญสลายหายไปไม่มีใครรู้จักและต่อมาก็จะเป็นพวกพระสูตรเรียกว่าพระสุตตันตปิฎก ปิฎกที่สอง จนท้ายที่สุดแล้วก็เหลือเพียงพระวินัยปิฎกก็คือว่าด้วยเรื่องศีลของพระสงฆ์ มีอยู่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ถูกหั่นบั่นทอน ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนท้ายที่สุดในบั้นปลายนี่จะเหลือแค่สี่ข้อ ก็คือปาราชิกสี่ ส่วนหลักธรรมคำสอนนั้นจะเหลือเป็นเพียงบทสั้นๆ เพียงสี่บาทพระคาถา เช่นอโรคยา ปรมาลาภา แค่นี้คนก็จำไม่ได้ พุทธภาษิตต่างๆจำไม่ได้ นัตถิสันติปรังสุขขัง ไม่มีใครรู้จัก นิพพานังปรมังสุญญัง อย่างเนี้ยไม่มีใครรู้จัก เราจะจำได้สั้นๆ แต่ไม่รู้จักความหมาย เมื่อไม่มีผู้ใดจดจำบทความนั้นๆได้อีกต่อไป อันนี้ก็ถือว่าแผนที่หรือว่าพระปริยัติธรรม ข้อมูลทฤษฎีหลักธรรมคำสอนในพระไตรปิฎก ได้สูญสลายหายไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง อภิธรรม พระสูตร แล้วก็พระวินัย อันนั้นคือความเสื่อมสูญ การอันตรธานหายไปของพระปริยัติธรรม